ผมจะขึ้นเรืออีกทีวันที่ 31 ตุลาคมนี้ครับ และรอบนี้เส้นทางรอบนี้เนี่ยจะไปใกล้กองเรือของทรัมป์มากๆครับ กองเรือรบของสหรัฐที่ปิดเวเนซุเอลาอยู่ครับ เส้นทางหลักๆก็จะเป็นทะเลแคริบเบียนครับ บาฮามาส เข้าในเขตสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา แล้วก็ไปสุดที่เปอร์โตริโกครับ ไม่แน่เราอาจจะได้เห็นกองเรือรบของสหรัฐนะครับ ถ้าเข้าไปใกล้ หรือเรือที่ส่งกำลังบำรุงนะ เดี๋ยวไว้ค่อยไว้ดูกันครับ ก็ตอนนี้เป็นวันหยุดที่ไทยครับ แต่ผมก็ยังมีคลิปเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนนะครับ พูดถึงถ้าได้เจอกองเรือรบสหรัฐเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกัน ผมอยากเห็นสักครั้งหนึ่งเหมือนกันครับ แต่อย่าขอให้เกิดสงครามแล้วกันครับ เพราะว่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่อเส้นทางการเดินเรือได้นะครับ ช่วงนี้ผมก็เตรียมเอกสารครับ เอกสารของผมยังไม่หมดอายุนะครับ การตรวจสุขภาพวีซ่าอะไรแล้วแต่เนี่ยเพิ่งตรวจมาใหม่เพิ่งต่อมาใหม่ครับ แต่ปีหน้าเนี่ยครบ 5 ปีเนี่ยเอกสารก็จะหมดอายุหมดเลยครับ รอบหน้าผมก็อาจจะขอพักนานหน่อยอาจจะ 3 เดือนประมาณนี้ทำเอกสารด้วยพักยาวด้วย แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงครับ มีคลิปให้ทุกคนชมแน่นอนครับ เรื่องราวในทะเลเยอะมากครับ